ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She นำเสนอธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่2ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่ 6 บัณฑิตวรรควรรณนา ว่าด้วยบัณฑิต เรื่องที่ 1 ผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ให้ พระพุทธภาษิต นิทีนังวะปวัตตารัง ยังปัสเสวัชทัสสินัง นิไคหะวาทิง เมธาวี ตาทิสัง ปันทิตังพเช ตาทิสังพชะมานัสสะ เสยโยโหตินะปาปิโย คำแปล ผู้ฉลาดควรเห็นว่าคนที่ชี้โทษตักเตือนในเมื่อเห็นความผิด กล่าวปรามให้เว้นความชั่วเป็นผู้มีปัญญาดี นั้นเป็นเสมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ และควรคบบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบอยู่มีแต่ทางดี ไม่มีทางเสียเลย อธิบายความ การตักเตือนผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องยาก คนเตือนจะต้องคิดแล้วคิดอีก หลายครั้งหลายตลบ เพราะกลัวว่าเตือนไปแล้วเขาจะโกรธบ้าง เหตุผลในการเตือนมีเพียงพอหรือไม่บ้าง ถ้าเขาเถียงมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันเกิดขึ้น ควรจะทำอย่างไรบ้าง เขาอาจด่าว่าใส่หน้าเอาว่า เที่ยวมัวเตือนคนอื่นอยู่ ทำไมไม่เตือนตนเองบ้าง เป็นต้น การเตือนคนอื่นจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้เตือนจะต้องเสี่ยงต่อหลายอย่าง การตัดสินใจเตือนผู้อื่นเป็นความเสียสละอย่างหนึ่ง ที่กล่าวนี้หมายถึงผู้เตือนด้วยความหวังดี มิใช่ผู้มุ่งร้าย พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า ผู้ชี้โทษนั้นมีสองพวก คือผู้แส่หาโทษ คอยจ้องหาความผิดของผู้อื่นพวกหนึ่ง คนพวกนี้ชอบตำหนิติเตียนหรือทักท้วงข้อบกพร่องของผู้อื่น ท่ามกลางชุมนุมชน ด้วยจุดประสงค์เพื่อให้เขาละอาย พวกนี้ใช้ไม่ได้ ส่วนอีกพวกหนึ่ง คือท่านผู้หวังความเจริญแก่ผู้ถูกเตือน มีความเจริญด้วยศีลเป็นต้น มีความประสงค์จะอุ้มชูเพราะความเอ็นดูในเขา ต้องการให้รู้สิ่งที่เป็นโทษ ดำเนินในสิ่งที่เป็นคุณ พวกที่สองนี้ดี เมื่อเตือนใครคนนั้นไม่ควรโกรธ ควรทำความรู้สึกในท่านผู้นั้นว่า เหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ สำหรับภิกษุควรปวารณาคือเปิดโอกาสให้ตักเตือน ว่า ท่านอยู่ในฐานะอุปัชฌาย์อาจารย์ของกระผม เป็นความดีอันยิ่งใหญ่ที่กรุณาเตือนกระผม ต่อไปขอท่านได้โปรดเตือนกระผมอีก เมื่อกระผมได้กระทำสิ่งใดอันไม่เหมาะไม่ควร ดังนี้เป็นต้น ข้อว่ากล่าวปราม นิคไคหะวาทิงนั้น คือเมื่อเห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยก็รีบบอกให้รู้ บังคับให้เลิกการกระทำเช่นนั้นเสีย อาจารย์หรืออุปัชฌาย์บางพวก บางคนเห็นข้อบกพร่องของศิษย์แล้วไม่กล้าพูด ด้วยเกรงว่าจะเสื่อมจากความรักความนับถือของศิษย์ เธอจะเลิกอุปถากปรนนิบัติเสีย การกระทำดังนี้ท่านว่าเป็นการเกลี่ยหรือเรี่ยรายหยากเยื่อลงในศาสนา ส่วนอาจารย์หรืออุปัชฌาย์ที่ดีนั้น เมื่อเห็นข้อบกพร่องของศิษย์แล้ว จะต้องลงทัณฑกรรม คือลงโทษ หรือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อันสมควรแก่โทษ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เราจักกล่าวคม เราจักกล่าวคม เราจักกล่าวยกย่อง เราจักกล่าวยกย่อง ผู้ใดเข้มแข็ง มีสาระในศาสนา ก็จักอยู่ได้ ดังนี้ เป็นครูบาอาจารย์ของเขานั้น ต้องตักเตือนเป็น สั่งสอนเป็น ครูอาจารย์ที่ศิษย์จะรักในบั้นปลาย ก็คือครูอาจารย์ที่หมั่นสั่งสอนวิชา อบรมให้เป็นคนดี ปลูกฝังให้เป็นคนมีอุดมคติ มีหลักใจ ส่วนครูอาจารย์ที่ปล่อยปละละเลย ศิษย์อาจเห็นเป็นทางสบายในเบื้องต้น แต่ก็จะดูหมิ่นในเบื้องปลาย ถึงจะมีความเคารพนับถือก็ไม่แน่นแฟ้น เพียงสักแต่ว่าแสดงความเคารพนับถือ พอเป็นพิธีเพียงเพื่อมิให้คนทั้งหลายกล่าวได้ว่า ไม่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ ทีนี้กล่าวในระหว่างมิตร มิตรสหายที่หวังดีต่อกันต้องตักเตือนกัน คนฉลาดย่อมเห็นมิตรผู้เตือนตนเป็นมิตรแท้ ส่วนคนโง่ทำตนให้ใครเตือนไม่ได้ ในที่สุดก็หามิตรดีไม่ได้ จะได้ก็แต่มิตรปอกลอก มิตรหัวประจบ มิตรชักชวนในทางฉิบหาย พ่อแม่ก็เหมือนกัน เมื่อรักลูกก็ต้องหมั่นตักเตือน อบรมสั่งสอน ปลูกฝัง และลงโทษตามควรแก่โทษ ไม่ใช่ลูกคนไหนเป็นที่รักมากแล้วทำอะไรถูกไปหมด กลายเป็นคนกลัวลูก ถ้าอย่างนี้อีกหน่อย ลูกก็จะเป็นโจร เป็นคนพาลเกเร คนที่ต้องเสียใจภายหลังก็คือพ่อแม่นั่นเอง การอบรมลูกให้ดีแม้จะเหน็ดเหนื่อยลำบากบ้างในเบื้องต้น แต่ก็มีผลอันน่าชื่นใจเป็นอันมากในบั้นปลาย กล่าวถึงผู้ถูกเตือน เมื่อรู้ถึงความหวังดีของผู้เตือนแล้ว ก็ควรรับคำเตือนด้วยความเคารพ ให้ความหวังแก่ผู้เตือนว่า คำตักเตือนสั่งสอนของท่านจักไม่เป็นหมันเสียทีเดียว อย่างน้อยผู้ถูกเตือนก็นำไปปฏิบัติตามบ้าง หรืออย่างน้อยที่สุดก็พยายามเพื่อปฏิบัติเช่นนั้น อย่างนี้ท่านเรียกว่า ผู้ว่าง่ายสอนง่าย ความเป็นคนสอนง่ายนั้นเป็นเสน่ห์ เป็นทางผูกมิตร เป็นกุญแจสำคัญไขไปสู่ความดีงามต่างๆอีกมากมายหลายหลาก เป็นที่ยกย่องของบัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ดังเช่นพระราธเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระราธเถระ พระราธะเกิดในสกุลพราหมณ์ เมื่อเป็นคฤหัสถ์ได้เป็นผู้ตกยากในยามชรา จึงไปอาศัยภิกษุทั้งหลายอยู่ในวัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ช่วยดายหญ้าวัด กวาดบริเวณวัด และถวายน้ำล้างหน้า ล้างมือ ล้างเท้าเป็นต้น แก่ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์ราธะอยากบวชเหลือเกิน แต่ภิกษุทั้งหลายไม่ยอมให้บวช ด้วยเห็นว่าแก่แล้ว พราหมณ์นั้นซูบผอมลงมากเพราะความผิดหวังในการบวช วันหนึ่ง พระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของราธพราหมณ์ จึงเสด็จไปยังที่ที่พราหมณ์กวาดลานวัดอยู่ ตรัสถามว่าได้รับการสงเคราะห์อะไรจากภิกษุทั้งหลายบ้าง พราหมณ์กราบทูลว่าได้อาหารพอยังชีพ ได้อาศัยหลับนอน สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือการบวช แต่ภิกษุทั้งหลายไม่ยอมให้บวช พระศาสดาทรงปรารภเรื่องราธพราหมณ์นี้ รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ตรัสถามว่า ใครระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์ได้บ้าง พระสารีบุตรกราบทูลว่าท่านระลึกได้ คือคราวหนึ่งท่านบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ พราหมณ์ราธะได้ถวายอาหารท่านทัพพีหนึ่ง พระศาสดาตรัสว่า สารีบุตร เธอช่วยเปลื้องทุกข์ของพราหมณ์ผู้เคยมีอุปการะนี้มิควรหรือ ได้พระเจ้าข้า พระสารีบุตรทูล ข้าพระองค์จักให้พราหมณ์นี้บวช เมื่อพระราธะบวชแล้วก็ลำบากด้วยอาหารการขบฉัน เพราะเป็นพระใหม่บวชภายแก่ พระสารีบุตรจึงพาพระราธะจาริกไปในที่ต่างๆ พร่ำสอนอบรมตักเตือนอยู่เนืองๆว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำ พระราธะเป็นพระแก่ที่ว่าง่าย รับโอวาทด้วยความเคารพ ปฏิบัติตามโอวาทของพระสารีบุตรอยู่ ไม่นานนักก็ได้สำเร็จอรหัตผล พระสารีบุตรนำพระราธะกลับมาสู่สำนักของพระศาสดาที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี พระศาสดาตรัสถามว่า ศิษย์ของเธอเป็นผู้ว่าง่ายหรือไม่ ว่าง่ายเหลือเกินพระเจ้าข้า พระสารีบุตรทูล เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเห็นความผิดบกพร่องอะไรอะไรแล้วกล่าวสอนอยู่ พระราธะไม่เคยโกรธเลย สารีบุตรหากเธอได้สัทธิวิหาริกอย่างนี้ จะรับได้สักเท่าใด รับได้มากมายทีเดียวพระเจ้าข้า วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ประชุมสนทนากันที่ธรรมสภาว่า พระสารีบุตรเถระเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์ แม้เคยถวายอาหารเพียงทัพพีเดียว เป็นอุปัชฌาย์ให้พราหมณ์ตกยาก บวชแล้วนับว่าได้ทำกิจที่บุคคลอื่นทำได้ยาก ฝ่ายพระราธะก็เป็นผู้ว่าง่าย อดทนต่อโอวาท ได้ท่านผู้ควรแก่การสั่งสอนเหมือนกัน ขอแทรกไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งว่า ธรรมดาบุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวที ย่อมระลึกอยู่เสมอถึงอุปการะที่ผู้อื่นกระทำแก่ตนแม้เพียงเล็กน้อย คอยหาโอกาสตอบแทนความดีของผู้อื่นฝังจิตฝังใจของตนอยู่ตลอดเวลา ตรงกันข้ามกับคนผู้ไม่มีความกตัญญูกตเวที ใครทำคุณให้ คุณนั้นก็ปรากฏเพียงชั่วคราว เหมือนรอยขีดลงในน้ำ คนมีความกตัญญูย่อมไม่ถือเอาข้อบกพร่องเล็กน้อยของผู้มีคุณมาลบล้างคุณความดีส่วนใหญ่ ทำนองเอาใบบัวปิดท้องฟ้า แม้ใบบัวนั้นอาจปิดตาของตนมิให้เห็นท้องฟ้าได้ แต่ท้องฟ้าย่อมปรากฏแก่คนทั่วไปอยู่ คนกตัญญูมีแต่ความเจริญไม่มีเสื่อม ส่วนคนอกตัญญูมีแต่ความเสื่อมไม่มีความเจริญ พระศาสดาทรงทราบข้อที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้ว ตรัสว่า ไม่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระสารีบุตรก็เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเหมือนกัน ตรัสเล่าเรื่องช้างเชือกหนึ่ง ถูกตอไม้แหลมตำเท้าเดินไปไหนไม่ได้ พวกช่างไม้กลุ่มหนึ่งไปพบเข้าในป่า ช่วยกันถอนตอไม้แหลมนั้นออกจากเท้า นำยาสมุนไพรมาพอกให้ ช้างนั้นหายโรคแล้วระลึกถึงอุปการะของพวกช่างไม้ ได้นำลูกช้างเผือกเชือกหนึ่ง มาให้เป็นเครื่องตอบแทน พระศาสดาทรงปรารภพระสารีบุตรตรัสเรื่องช้างนั้นแล้ว ทรงปรารภพระราธะ ตรัสเรื่องความเป็นผู้ว่าง่ายต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้ว่าง่ายเหมือนพระราธะ เมื่ออาจารย์ชี้โทษกล่าวสอนอยู่ก็ไม่ควรโกรธ พึงมองเห็นบุคคลผู้ตักเตือนสั่งสอน เสมือนเป็นผู้บอกขุมทรัพย์ให้ ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่า ผู้ฉลาดควรเห็นว่าคนที่ชี้โทษตักเตือนในเมื่อเห็นความผิด กล่าวปรามให้เว้นความชั่ว เป็นผู้มีปัญญาดีนั้น เป็นเสมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ และควรคบบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบอยู่มีแต่ทางดี ไม่มีทางเสียเลย นัยยะต่างๆได้อธิบายมาแล้วแต่ต้น ขอเพิ่มเติมในตอนนี้เกี่ยวกับผลดีของการคบบัณฑิต และผลเสียในการคบคนพาลอีกเล็กน้อยว่า คนฉลาดมีอัธยาศัยเป็นบัณฑิตย่อมพอใจคบบัณฑิต คนโง่มีอัธยาศัยเป็นคนพาลย่อมพอใจคบคนพาล เสมือนแมลงวันพอใจในของโสโครก แมลงผึ้ง แมลงภู่ และแมลงผีเสื้อพอใจในของสะอาด การที่บุคคลจะคบสนิทกับผู้ใดย่อมแสดงว่ามีอธิมุตหรืออัธยาศัยส่วนลึกไปกันได้ มิฉะนั้นจะคบกันไม่ได้นาน ผู้ฉลาดเมื่อได้บัณฑิตเป็นมิตร เป็นสหาย เป็นที่พึ่งพิงแล้วก็ควรรู้ระวังรักษา ถนอมมิตรเช่นนั้นไว้ตลอดชีวิต กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ